สวัสดีครับ วันนี้ผมเอามาสอนโหลดโปรแกรม PSIM พร้อมทั้งสอนเออใช้งานโปรแกรม PSIM แบบเบื้องต้นด้วยนะครับ เราจะโหลดจาก Ultra ปั๊บ เนี้ยเว็บแรกเลย Ultra เว็บแรก กดเข้าไป แล้วก็จะมาตรงที่ตรงนี้ครับ ตรง Marketplace อ่า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการ sign up ก่อน ครั้งแรกที่เข้ามาในตัวเว็บไซต์นะ ก็กดลงไป ตรงนี้ก็ใส่ใส่เมลมอนะ ใส่ให้ใส่เมลมอไปปั๊บ at kmutt ac th โอเค แล้วก็อันนี้มัน เอ่อ sign up ไปรอบนึงแล้วมันก็เลยก็เลยขึ้นอย่างนี้ <laughs> จริงๆ ถ้าถ้า sign up รอบแรกมันไม่เป็นไร โอเค แล้วก็ไปที่ตรงนี้ก็กด student first name ก็พิมพ์ชื่อไปเลย ต่อไปก็นามสกุล แล้วก็ job title วันนี้ก็เป็น electrical engineer ก็ได้เออแล้วก็กด accept accept ไป นี่ก็อ่าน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 แล้วกด accept ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็กด next เลย ถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นเมลที่ยังแบบยังไม่ได้ register อะตรงนี้มันจะให้กด next แล้วมันจะให้แบบยืนยันเมล โดยที่ไอเมลตรงเนี้ยเราต้องเข้าไปดูข้อความใน Outlook เนี่ยมันจะขึ้นมาโชว์ใน Outlook ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค สมมุติว่า สมมติว่าล็อกอินเสร็จแล้วนะ สมมติว่าล็อกอินเสร็จแล้วล็อกอินเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยว sign in สักครู่ก็โอเค พอเรา sign in เสร็จแล้ว เราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง หาตัวตัวนี้เลย Ultra PSIM กดเข้าไปเลย แล้วก็มาที่ Software Download แล้วก็กดโหลดตรงนี้ไปได้เลย แต่ว่าเนี้ยโหลดไว้แล้ว อยู่ในนี้ นี่ ก็กดเปิดปึ๊บ แล้วก็กด yes yeah แล้วก็รอโหลดไป อ่าพอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็กด <coughs> กด accept ตรงนี้ไปได้เลยแล้วก็กด next นะ แล้วก็ตรงเนี้ยให้เราไม่ต้องติ๊กอะไรเลย ก็กด Ultra License นี่แหละ แล้วกด next ไป แล้วกด next อันนี้คือชื่อชื่อโปรแกรมของเราจะตั้งว่าอะไรก็ได้ อันนี้ตั้งว่าสองแล้วกัน PSIM สองพันยี่สิบห้าที่สองโอเค แล้วกด install ได้เลย แล้วก็รอ installing สักครู่ <coughs> ตอนโหลดเสร็จแล้วเนี่ย โอเค พอโหลดเสร็จแล้วอ่ะ แล้วถ้าเกิดแบบเมื่อกี้กด run PSIM ไปละ เดี๋ยวรอ PSIM เข้าสักครู่ นี่ตอนแรกอ่ะ ถ้าเกิดเราเข้า PSIM ครั้งแรกอ่ะ มันจะไม่สามารถที่จะเปิด เปิดไฟล์แบบเปิดไฟล์แล้วก็แบบมาใช้โปรแกรมได้ มันจะขึ้นติดหน้า license อยู่ ซึ่งการที่เราจะได้ license อ่ะ เราต้องอาจเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อน เปิดแอปไฟล์ใช่ป่ะ แล้วก็หาตัว PSIM ที่เราดาวน์โหลด คือนี่โหลดไว้ใน Drive C แล้วก็มาที่ Ultra แล้วก็ไปที่ PSIM ตัวที่เราโหลดไว้ อืม Security อ่า นี่ไง เปิดได้ละ ต่อไปเราก็ต้องไปที่คำว่า activation นะ activation แล้วมันจะมีช่องให้ใส่ activation key ตรงนี้ ซึ่ง activation key เนี่ยเราต้องมาดูจากในตัว Ultra ตัวนี้แหละ ตอนแรกก็กดปิดตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็มาที่ all app ใช่ป่ะ แล้วก็เลื่อนหา license นี่ไง Student Education License แล้วก็กด get license ได้เลย แล้ว license ของเราอ่ะจะอยู่ตรงนี้ ให้เรากดคลิก มันก็จะ copy ให้ แล้วเราก็กลับมาที่ไอ้ Ultra License ตัวนี้อีกรอบ แล้วก็กดวางไปได้เลยปั๊บแล้วกด activate อ่ะ แต่นี้ activate ไปแล้ว มันก็เลยขึ้นแบบนี้ โอเค พอกด activate ตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะสามารถใช้ตัวโปรแกรม PSIM ได้ละ อ่า เดี๋ยวเข้า PSIM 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 เอาเปิดมาสักอันแล้วกัน โอเค โอ้ย เปิดมานี้เลย เปิดอีกอันดีกว่า test test นี่ไง อ่ะ นี่ อันนี้โปรแกรม PSIM นะ เดี๋ยวจะสอนใช้งานคร่าวๆแล้วกัน อันเนี้ยแบบเวลาเราจะเอ่อเลื่อนเลื่อน position เราอะเราก็กดคลิกขวาค้าง แล้วก็ขยับเมาส์อะมันจะเลื่อนให้ คลิกซ้ายก็จะเป็นการเหมือนกับคลุมดำอะคลุมดำแล้วก็ลากได้ แล้วก็พวกแบบพวกเอ่อเนี่ยมันก็จะมีของให้เล่นเยอะแยะ อันนี้มีมีมี R มี L มี C มีไดโออะไรพวกเนี้ย ก็ไปเลือกเลือกเล่นดูได้ แล้วแบบเวลาเราจะ เหมือนเราอยากจะเอ่อ simulation วงจรเนี้ย เราก็เอาวงจรมาต่อไว้เลย อันนี้ก็คือต่อไปแล้ว มันจะได้แบบไวๆหน่อย แล้วเวลาเราแบบเอาแบบเอาอุปกรณ์มาโยนลงไปในเนี้ย เราก็ต้องมาปรับพวกค่าพารามิเตอร์ของมันให้เรียบร้อยด้วย อันนี้เป็นแบบเอ่อไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบรูทสองเออ แล้วก็ความถี่ห้าสิบเฮิร์ตซ์เสร็จแล้ว R ตัวนี้ที่เรามาใช้ก็เป็น R ความต้านทาน ยี่สิบห้า โอห์ม อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นโวลต์มิเตอร์ อันนี้โวลต์มิเตอร์ อันนี้ก็เป็นแอมมิเตอร์ โอเค ของเล่นก็ไปไปไปลองเล่นเล่นดูได้เออแล้วเวลาที่แบบ เวลาเราจะซิมอ่ะ ก่อนที่เราจะซิมไอ้วงจรนี้ได้อ่ะ เราต้องแบบเปิดมาตรงนี้ก่อน ตรงคำว่า simulate ใช่ป่ะ แล้วก็เอา simulate simulation control มา วางไป แล้วตรงนี้ค่าที่ต้องปรับ ไอ้ข้างบนนี้มันจะเป็น time step นี้จะเป็น สิบกำลังลบห้า total time อันนี้ก็คือจะเป็นระยะเวลาที่เราต้องการจะ simulation ทั้งหมด อันนี้ก็คือเราจะซิมระยะเวลาทั้งหมดอ่ะ ก็คือซิมจนถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง sec ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที เอ่อ print time นี่ก็คือเวลาเริ่มต้น เราอยากให้เวลาเริ่มต้นอ่ะ เริ่มตั้งแต่ช่วงไหน เราก็พิมพ์ข้ามไป อันนี้ตั้งเอาไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็คือมันจะเริ่ม เอ่อ simulation ค่าตั้งแต่ช่วง ศูนย์จุดศูนย์สอง จนถึง ศูนย์จุดหนึ่ง print step load flag อะไรพวกนี้ไม่ต้องไปยุ่งมัน ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ โอเคก็ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ถ้า simulate ใช่ไหมแล้วก็กดนี้เลย simulation ที่ไม่ต้อง simulation ก็ได้กดตรงนี้ได้เลย เป็นคีย์ลัดกดนี้เลย เร็วดี อ่าแล้วมันจะขึ้นหน้า หน้าตัวแปรที่เราที่เราเอ่อสามารถดูได้อะก็คืออันนี้ใส่เอ่อแอมมิเตอร์โวลต์มิเตอร์ไปใช่ไหมมันก็จะมีสองค่าเป็น I กับ V ก็กด add ไปแล้วกดโอเค มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้ากราฟให้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นค่าที่เราเป็นค่ากราฟที่เราวัดออกมาได้ แล้วก็พวกรูปกราฟก็จะสามารถดูได้จากในนี้ แล้วก็สมมติว่าอ่าถ้าเราอยากเพิ่มค่า อันนี้เราเป็นกราฟ I ใช่ไหมถ้าอยากได้กราฟแบบเทียบกับ V เป็น I เทียบ V อ่ะแล้วก็เดี๋ยวมันคลิกเข้าไป แล้วก็เพิ่ม V เข้าไปอีกอันหนึ่ง ตอนเนี้ยกราฟเราจะมีทั้ง I ทั้ง V ละ มีสองอันละ แล้วกดโอเค นี่ก็จะกลายเป็นกราฟ I เทียบ V ละ แล้วถ้าเกิดแบบเราไม่อยากให้มันอยู่แบบเอ่อสองกราฟในหน้าเดียวกันเนี้ย เราก็เอาออกได้ เอาออกปุ๊บ แล้วถ้าเกิดแบบให้มันอยากให้แสดงทั้งสองกราฟเลยแบบขึ้นมาเป็นคนละกราฟกันเลยอ่ะก็กดตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ แล้วก็อันนี้กราฟ I ละ เราอยากให้แสดงกราฟ V ก็นี่ V ไป นี่เรียบร้อยขึ้นมาเป็นสองสองกราฟแล้วกราฟ I กราฟ V อันนี้แบบมันสีเดียวกันอะมันไม่สวยอะเปลี่ยนสีไม่เปลี่ยนสีอ่ะกดปุ๊บสีแดง โอเค แล้วก็โอเค นี่เรียบร้อยกลับสีแดงละ แล้วแบบเราดูกราฟแค่เนี้ยมันยังมองไม่ค่อยเห็นใช่ปะเราต้อง measure ด้วย measure วัดค่าวัดค่ามันหน่อย อันนี้ อันนี้คือกราฟที่เรา อันนี้คือค่าที่เราเอ่อกด measure ออกมานะ แล้วค่าพวกเนี้ยมันดูจากไหน มันดู มันจะ มันจะแสดงค่าตรงตำแหน่งของเส้นที่เราลากเอาไว้เนี่ย อันนี้ปรับเอาไว้เป็น vertical bar ใช่ป่ะ เนี่ยมันก็จะมีเส้นอันนี้ให้เราลาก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 ได้ ก็เลื่อนลากเลื่อนเลื่อนดู แต่ถ้าอยากแบบให้มันอยู่ตรงพีคพอดีเนี่ย ก็กดอันนี้ได้ อันนี้มันจะ เออมันจะปรับ มันจะเลื่อนไปที่ค่าพีคให้เราเลย แล้วถ้าอยากลงแบบ เอออยากดู อันนี้ อันนี้สันคลื่นใช่ไหมถ้าอยากดูท้องคลื่นอ่ะ อ่าดูข้างล่าง อ่ากดอันนี้ได้ ตรงนี้ มันจะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดของกราฟให้เลย โอเค แล้วก็เทียบกันได้ ใช่ไหมโอเค มีทั้งแบบ มีกราฟพิกัดความสูงอะไรด้วย ก็ปรับปรับดูได้ ถ้าอยากดูอะไรก็ปรับไปนั่นแหละ ไอส่วนไอ พารามิเตอร์ตรงนี้ถ้าเราอยากให้มันแสดงค่าไหนเราก็กดเลือกเลือกได้จากตรงนี้เลย อ่ะถ้าไม่อยากได้แบบไม่อยากได้อ่ะ P กับ S ไม่ได้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ดู ก็ปิดไป อันนี้เราจะแสดงแค่ x หนึ่ง x สอง x หนึ่งก็เนี่ยเส้นแรกเลย x สองก็เนี่ยเส้นหลัง แล้วค่าตรงเนี้ย ไอ e ลบสองเนี่ยสามจุดห้า e ลบสอง e ลบสองเนี่ยก็คือสิบกำลังลบสองนั่นแหละ แล้วถ้าเราแบบเอ้ยเราอยาก ได้ ค่าตรงแบบสัก สองนะสองคูณสิบกำลังลบสอง แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ได้เลยพิมพ์ แก้ค่าตรงนี้เป็นสองได้เลย กด enter เนี่ยมันก็จะเลื่อนมาที่สองให้เราแล้ว อันนี้จะเป็น สองแล้วข้างหลังเราเอาเป็นสัก สี่แล้วกัน สี่ปุ๊บนี่ก็จะเทียบ เทียบระหว่างสองกับสี่ อันนี้เป็น โอเค average ปุ๊บ อ่ะ rate โอเค แล้วก็มีอะไรอีก นี้ อ๋อ นี่มัน ลืมบอกไปเลยว่ากราฟเนี่ย มันซูมได้ด้วย นี่กดที่แว่นขยายเนี่ย เราก็สามารถขยายดูกราฟใกล้ๆได้ ดูใกล้ๆได้แบบจะดูใกล้เท่าไหร่ก็ได้เลย กดซูมซูมไปได้เรื่อยๆเลย แล้วถ้าเกิดแบบซูมไปจนพอใจแล้วถ้ากราฟมันโอ้โหมันเลื่อนไปไหนก็ไม่รู้ กดตรงนี้เลย redraw นี่กลับมาหน้าแรกเหมือนเดิม แล้วก็อะไรอีก เอ่อ ฟังก์ชันต้องใช้ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ อ่ะ นี่ ไอ้สีเทาๆเนี่ย ก็คือ นี่เราต่อวงจรไว้ใช่ไหม แล้วเราแบบ ถ้าเกิดเรา ทำไว้หลายๆวงจรเนี่ย แต่ว่าเราอยากรันแค่วงจรนี้วงจรเดียว เราก็คลุมดำอันนี้เลย คลิกขวา นี่ กด disable ไป ตอนนี้ disable อยู่ เราต้องเปิดมันก่อน นี่ มันก็จะ ถ้าเกิดเรากด simulate อ่ะ มันก็จะรันทั้งสองวงจรแล้ว แต่มันน่าจะรันไม่ได้มั้ง <laughs> ก็ต้องปิดอันนี้ไว้ก่อน อ่ะ ปิดไป โอเค แล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย อ๋อ แล้วก็พวก element น่ะ มันไม่ได้มี มันไม่มี ไม่ได้มีแค่ตรงแถบข้างล่างแค่นี้ มันมีเพิ่มอีก ตรงนี้ก็มีอีกเพียบเลย เพียบเลย แบบอีกเยอะมาก ถ้าอยาก ถ้าจะใช้อะไร จะซิมอะไรก็ ลองลองเลื่อนๆ หาหา ดูในนี้ได้เลย คือมันเยอะมาก มันพูดไม่หมดอะ มันเยอะแบบเยอะจริง เข้าเลื่อนๆดู ลองเอามาเล่นๆดูได้ เออ ฟังก์ชันหลักก็มี มีประมาณนี้แหละ มันมีนิดเดียว อันนี้ก็เป็นมือเลื่อนๆได้ อันนี้ก็เป็นเอาไว้ลาก เอาไว้ลากเส้นต่อวงจร กดนี้ก่อนปุ๊บไปนี่ delete ไป เดี๋ยวลองต่อให้ดูสักอันก็ได้ เดี๋ยวต่อใหม่เลย อ่ะ อ่าไปก่อน อ๋อ แล้วก็ทุกครั้งเวลาเราแบบ เอาเรากดเลือกแบบพวกอุปกรณ์มาแล้วใช่ป่ะ แล้วพอเราใช้เสร็จอะมันจะค้างอยู่ตรงหน้ากรของเราอะเราต้องกด อี เอส ซี ด้วยเพื่อให้มันกลับมาเป็น cursor ให้เราแบบสามารถเลื่อนได้อีกรอบ อันนี้ไม่เอา เรากด delete ไปปั๊บ นี่จะต่อกับ นี่แล้วกัน voltage อ่ะแล้วก็ต้องกด double click เพื่อที่จะอ๋อลืมลืม ลืมบอกไปเลยว่า มันสามารถที่จะ นี่หมุนได้ด้วย นี่หมุนกดคลิกขวา หยิบขึ้นมากดคลิกขวา คลิกขวา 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 มันจะหมุนได้ เออ วางไป ก็ต่อปุ๊บ จึ๊บ ปุ๊บ โอเค แล้วเราก็เอาโวลต์มิเตอร์มาแปะ อันนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นโวลต์มิเตอร์แบบเป็นเป็นสายโผล่ ซึ่งเราต้องต่อคู่กับสาย ground ต้องต่อคู่กับ ground ปรับไป ต่อไปแอมมิเตอร์ก็ไปวัดในนี้เลยปุ๊บ มิเตอร์เราโยนเข้าไปได้เลยพับเรียบร้อย ปรับให้เป็นสักสักห้าสิบก็ได้ห้าสิบอ่ะแล้วถ้าเราอยากให้มันแสดงค่าเนี่ย เราก็ต้องกดเนี่ยตอนแรกเราตั้งค่าใช่ไหมให้มันเป็นห้าสิบอันนี้ก็คือเราตั้งชื่อไปเลยอยากให้มันชื่ออะไร เป็น v v หนึ่งก็ได้อ่ะ v หนึ่งไม่ต้อง v หนึ่งหรอก voltage voltage อ่ะ กด display ไป มันก็จะแสดงค่าขึ้นมาปุ๊บ นี่ที่เราตั้งไว้ นี่เป็นห้าสิบโวลต์ voltage ห้าสิบอ่ะ R ใช่ป่ะ อันนี้เราชื่อ อาร์ หก ไม่เป็นไร อาร์ หกก็ได้ความต้านทานสักสิบอ่ะสิบก็ได้ ให้มันแสดงค่าซะหน่อย แล้วก็เลื่อน มาเลื่อนได้เลื่อนไปจัดให้มันสวยๆ โอเค แอมมิเตอร์เราชื่อ ไอ สาม ชื่อ วี สาม โอเค ให้มันแสดงไม่แสดงก็ได้แต่ว่าฮะให้มันแสดงสักหน่อย โอเค นี่แสดงสักนิดนึง โอเค เรียบร้อยวงจรของเรา แล้วถ้าเราอยาก simulation ตัวเนี้ย เดี๋ยวเราปิด ปิดตัวนี้ก่อน ปุ่มไป disable play อ่า เราจะใช้ เปลี่ยนหน่อยดีกว่า นี่สักศูนย์จุดศูนย์เลย ไม่ต้อง print time เป็นศูนย์ total time เป็นศูนย์จุดหนึ่ง time step เป็นศูนย์ลบห้าโอเค กด simulation ภาพ นี่ ไอ สาม กับ วี สาม ของเรา เดี๋ยวจะให้มันเทียบกันเลยสองกราฟ ไปเรียบร้อย นี่มันจะเป็นกราฟเส้นตรงแบบนี้เลย เพราะว่า เออมันเป็นไฟ ดี ซี เนาะ โอเค แล้ว อ่ะ measure เออนี่ซะหน่อย นี่ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ประมาณนี้แหละ นี่ซูมครับ อยากเห็นอะไรก็ขยาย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 ได้ แล้วก็กดกลับมาที่เดิม ก็ประมาณนี้แหละ อ๋อ แล้วก็ตอน ตอนที่เราแบบวงจรอะไรเสร็จแล้วอะ แล้วเราอยากเซฟไฟล์ใช่ปะ เราก็อะไรกดไฟล์ ไปที่ save as แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ของเรา test test อีกสักรอบปั๊บ แล้วก็กดเซฟไปเลย เรียบร้อย แค่นี้เอง ก็สำหรับการสอนใช้โปรแกรม PSIM แล้วก็สอนโหลดโปรแกรม PSIM ก็น่าจะประมาณนี้ครับ
Rolê bom, ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana. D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 e semana. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana.